วันนี้จะพาไปดูถนนไปนาทางป่าดูครับ นี่ก็เป็นข้าวของชาวบ้าน อยู่บ้านนี่แหละ <coughs> นี่ก็ กำลังเอารวงครับยังไม่สุก ของกระถางถึงนี้ งบประมาณมาไม่หมดครับได้แค่นี้ ทางรถจีนอะไรก็จะเป็นทาง ธรรมดา บางเจ้าก็เริ่มสุกครับ บางเจ้าก็ยังเขียวๆอยู่ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา มันก็มีโอกาสได้กลับมาบ้านแล้ว มันก็เริ่มสุกแล้ว เริ่มสุก ถ้ามาอาทิตย์หน้าก็ได้เกี่ยว ได้หมดแล้ว ส่วนใหญ่ทีนี้ก็จะใช้ อาหารปลูกข้าว มะลิอ่า มันก็เรียกมะลิร้อยห้า มะลิหนัก ครับบรรยากาศตอนเย็นๆถนนก็จะขรุขระนะครับตอนนี้ ข้าวสวยมากครับ ถ้าไม่ล้มก็ รถก็จะเกี่ยวสบาย ถ้าข้าวล้มหน่อยก็เกี่ยวไม่ได้แล้วเกี่ยวยาก นี่ก็กำลังเอาไปลงกัน กับบรรยากาศช่วงเย็นๆ ก็มาดูข้าวใกล้ถึงแล้วนิดน้อยไปนิดหนึ่ง ก็จะถึงที่หมาย ที่ถึงเรื่อง เดี๋ยวจะพามาดูข้าวครับ ต้องถอยเข้าครับเพื่อเป็นการเดินแบบ เดินง่ายขึ้น หวังว่าไม่จมนะ ข้าวก็กำลังลงไม่ค่อยสวยครับปีนี้ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนครับ